You stop somewhere there, then I can come, huh?
He cannot stop.
No, you throw, no, I not ask you to hear you there, down there. เออ Down there. สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ อันมาดามพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเมืองพุทราจายานะคะ เมืองพุทราจายาของประเทศมาเลเซียค่ะ บรรยากาศของเมืองพุทราจายานะคะ อันนี้คือถนนหนทาง เพิ่นกระตัดดอกไม้สวยงามพี่น้องค่ะ ตัดต้นไม้ตัดแต่งต้นไม้สวยงาม มาดามวันนี้มาดามมาทำธุระกับเพื่อนนะคะ ก็เลยถ่ายวิวบรรยากาศให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ จะมีโดมสวยๆนะคะ มีโดมมีเหมือนอีหยังนะพี่น้อง สะพานพระรามเก้าบ้านเฮาเนาะพี่น้องค่ะ สะพานพระรามเก้า สะพานพระรามเก้าถ่ายในรถเนาะค่ะเนาะ ถ่ายในรถมันก็จะบ่ค่อยเห็นชัดปานใด เดี๋ยวให้มาดามหาหม่องลงก่อนเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆได้ชม อันนี้เป็นเมืองพุทราจายานะพี่น้องค่ะ เมืองพุทราจายาของประเทศมาเลเซีย เป็นวิวที่สวยนะคะพี่น้องค่ะ เป็นวิวที่สวยมากย่างขึ้นมานี่ก็สิเป็นแม่น้ำนะคะพี่น้องค่ะ เป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำก็สิเป็นตึกเป็นคอนโดเป็น ถ้าเมืองเพิ่นๆก็สิคือสะพานพระรามเก้าบ้านเฮาเนาะพี่น้องค่ะ สะพานพระรามเก้าค่ะเนาะ หาถ่ายวิวให้เพื่อนๆเบิ่ง หมุนไปทางนี้ก็จะเป็นโดมพี่น้องค่ะเป็นโดมมองไปไกลก็จะเป็นโดมเป็น เมืองพุทธราจายาเขาเอิ้นว่าเมืองพุทธราจายาเป็น สถานที่ราชการ สถานที่ราชการ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เป็นคล้ายๆกระทรวงการต่างประเทศอีหยังล่ะพี่น้องคะมาต่อวีซ่ามาทำบัตรประชาชนมาเดินเรื่อง ที่จะไปต่างประเทศหรือว่าอีหยังจังซี้นะแต่งงานจดทะเบียนสมรสอีหยังประมาณนี้พี่น้องค่ะ มาดามมาถ่ายวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะคะมาถ่ายวิวให้เพื่อนๆได้ชม อันนี้วิวแม่น้ำนะคะเนาะ มองลงไปก็เป็นตาย้านพี่น้องค่ะมาดามก็ย้านนะ สถานที่ราชการพี่น้องคะมองไปก็จะเห็นตึกตรงนั้นคล้ายๆว่าตึกเป็นติดต่อ ข้าราชการอิหยังประมาณนี้พี่น้องจะมีธงของประเทศมาเลเซียติดรอบ รอบตึกนะคะ ตึกนี้ก็สิเป็นตึกมาติดต่อราชการเนาะค่ะเนาะ อันมื้อนี้พ่อใหญ่บ้านเลาพาลูกบ้านมาเฮ็ดบัตรประชาชนค่ะ พ่อใหญ่บ้านพาลูกบ้านมาทำบัตรประชาชนนะคะ มาดามก็เลยมานำเพิ่นก็ มาถ่ายบรรยากาศของเมืองพุทธราจายา ให้เพื่อนๆได้ชมเนาะค่ะเนาะมันอาจสิ แสงสะท้อนแหน่ก็บ่ฮู้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมันร้อนแล้วตอนนี้ประมาณ11โมง10โมง11โมงก็เลย ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชม เนาะค่ะเนาะเมืองพุทธราจายา ของประเทศมาเลเซีย ตึกที่เห็นๆเนี่ยมีตั้งแต่ตึกข้าราชการนะคะพี่น้องกระทรวงนั่นกระทรวงนี้ค่ะกระทรวงกระทรวง กระทรวงและกระทรวงผู้ใดสิมาติดต่อราชการอิหยังก็ต้องมาตรงนี้นะคะ มาตรงนี้กระทรวงการต่างประเทศมีหลายสาขา หลากหลายย่อยมาดามอธิบายบ่ถูกค่ะ ตึกสวยงามเนาะค่ะเนาะ ตึกสวยงาม ตึกสวยงามพี่น้องค่ะ เป็นตึกของข้าราชการนะคะข้าราชการทำงาน ข้าราชการกระทรวงนั่นกระทรวงนี้พี่น้องค่ะแต่ละกระทรวงแต่ละ ตึก งามบ่ค่ะพี่น้องค่ะ งามนะคะถนนหนทางสวยงามพี่น้องค่ะเมืองใหญ่ๆ สวยงามมากค่ะ เมืองพุทธราจายานะคะพี่น้อง เป็นโดมที่สวยงามมาก สวยงามจากสถานที่สวยงามมากนะคะ สถานที่กว้างขวางพี่น้องงามงามบ่คะ สถานที่มาติดต่อค่ะราชการเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก ริมถนนก็สิมีกระถางต้นไม้แบบนี้นะคะ ริมถนนก็จะมีกระถางต้นไม้แบบเนี้ยดอกกระดาษดอกกระดาษบ้านเฮาพี่น้อง ดอกกระดาษบ้านเฮา แสงก็อาจสิบ่ดีแน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็น ช่วงเวลา10โมง11โมงก็สิแดดส่องแน่ก็ พาเพื่อนๆถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะเนาะ สถานที่กว้างขวาง ใหญ่มากค่ะ มาดามชอบอิหยังมาดามชอบกระถางดอกไม้นี่พี่น้องค่ะ เพิ่นปลูกดอกกระดาษประดับ ริมถนนนะคะ เป็นแถวยาวเลยพุ่นน่ะพี่น้อง มองไปทางนี้ก็งามสวยงาม เนาะค่ะเนาะ ตึกแต่ละที่อันพ่อใหญ่บ้านอันจอดรถท่ามาดามอยู่หั่นเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่บ้านว่า คุณเมียไปถ่ายเลยลูกไปถ่ายเลยอย่าไปถ่ายอะไรก็ไปถ่ายว่าซั่นว่านะ
Turn right. Then, you will arrive at your destination.
โอเคค่ะพี่น้องค่ะมาดามก็มาฮอดหม้อง สิพาเพื่อนมาทำบัตรประชาชนแล้วเนาะค่ะเนาะก็ ตึกที่ สิเฮ็ดก็หม้องนี้ล่ะค่ะ ก็สิมีคน มาเรียงคิวมาต่อคิวเนาะพี่น้องพู้น ยืนหัวดำหัวแดงกันเป็นแถวอยู่พวกอันคนต่างประเทศบ่ว่าสิประเทศใดเข้าไปในตึกนั้น รออยู่ข้างนอกยืนรอกันคิวกันเป็นแถวเลยค่ะ อยู่ข้างในบ่ฮู้ว่าเท่าใดมาดามก็สิเข้าไปข้างในเนาะค่ะเนาะ ก็ บ่ข้างในก็บ่สามารถที่ถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่งค่ะ ก็จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ วันนี้มาดามมีภารกิจพาลูกบ้านพ่อใหญ่บ้าน พาลูกบ้านมาเฮ็ดบัตรประชาชนเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ